สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันช่วงเย็นนะคะ มีรถเข้ามาเพิ่มสองคันค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมเนาะ รุ่นนี้คันนี้อ่าเรียกได้เลยว่า เอฟ ซี ต้องร้องแบบว้าวแน่นอนค่ะ เพราะว่าสวยมากอ่าแต่ไม่บอกนะคะว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนเนาะ เพราะว่ารุ่นนี้หายากมากค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ตรงสเปคบ้านเราเลย อ่าก็คือเป็น เอฟ ซี ตอนเดียวหัวฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยนะคะ สภาพหัวที่มาลูกค้าดูได้ค่ะ สวยงามมากนะคะ ไม่มีผุไม่มีบุบเลย สวยมากค่ะ สวยมาก เป็นหัวตัวท็อปด้วยนะคะ ภายในสีดำอ่าคัสซี ยาวๆเลย ความยาวของคัสซีก็ประมาณ เกือบเจ็ดเมตรนะคะ ความสวยคือแบบยันปลายเลย ลูกค้าอยากได้เป็นรถล่องอ่าอยากทำเป็นดัมเกษตรหรืออ่าตัวข้อเกษตรไม่มีดำนะคะ อ่าหรือจะเป็นกระบะแบบ อ่าเตี้ยๆเนาะไม่ไม่มีดำนะคะ ได้หมดเลยมาดูได้นะคะ ตัวจริงสวยมากความสดของคัสซีก็คือยันปลายเลย เดี๋ยวใจต่างปุนวนใจกีสันกิมมันจะต่างหมด อันนี้เดี๋ยวป๋าฉีดน้ำล้างเครื่องนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาลงสดสดร้อนๆเลย อันนี้ป๋าก็เลยฉีดน้ำล้างเครื่องนะคะ มาดูได้ค่ะ แม่ค้าแนะนำให้มาดูตัวจริงเลยคันนี้สวยมากค่ะ เพราะว่าสภาพที่มาแม่ค้าบอกได้เลยว่ารถใหม่ป้ายแดงยังอายค่ะ เพราะว่าตัวเครื่องใหม่กิ๊กค่ะลูกค้าใหม่มาก ใหม่มากเลยนะคะ ดูได้ค่ะ หัวแป๊บนะคะ ทุกหัวไม่มีสนิมขึ้นเลย แม้แต่น้อยนะคะ ไม่มีเลยคัสซีค่ะ ดูได้คัสซีนี่คือแบบ เอี่ยมอ่องมากค่ะ ไม่มีสนิมแม้แต่นิดนะคะ เหมือนกันเลย เผื่อ เอฟ ซี เนาะท่านใดที่ถูกหวยอ่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ อยากมาจัด เพราะว่าวันนี้หวยออกนะคะ วันที่สิบเจ็ดกุมภาก็ เอ่อคงจะโชคดีกันไปหลายท่านเนาะแล้วก็คงจะ เอ่อโชคร้ายกันไปหลายคัดหลายท่านเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็เสาร์อาทิตย์นะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เอฟ ซี ที่อยากมาชมตัวจริงมาได้เลย วันนี้มีมาเพิ่มสองคันนะคะ แม่ค้ารีวิวให้ชมคันนี้กันก่อนเป็นคันแรก ใต้หัวเก๋งนะคะ ดูสภาพได้ค่ะ แผ่นกันความร้อนยังไม่มีแบบ เอ่อขาดหรือชำรุดมาแม้แต่น้อยค่ะ ใต้หัวเก๋งนี่คือแบบเอี่ยมมาก แบบโอ้โหสวยมากค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูชุดเกียร์ค่ะ อ่าคันนี้เป็นเกียร์เกียร์รอบเร็วนะคะ เราดูแลให้อยู่แล้วค่ะลูกค้าเรื่องเกียร์เนาะเรื่องล้ออ่ารอบเฟืองท้ายอ่าเราดูแลให้อยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี แบบไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งค่ะ อ่าดูคัสซีได้นะคะ แหนบเนาะมาน้อยเราเสริมให้อยู่แล้วนะคะแล้วช่างก็จะเรียงแหนบเนาะให้แบบ ได้ตามขนาดของบรรทุกนะคะ ถังน้ำมันมาคู่กับรถร้อยลิตรค่ะ อ่านี่ค่ะกรองดักน้ำรุ่นนี้ค่ะก็จะพิเศษเลยจะมีกรองดักน้ำมาให้นะคะก็จะเหมือนพวกอ่าฟูโซ่อ่ะก็จะมีกรองดักน้ำมารุ่นนี้เช่นกันค่ะอยู่ตรงนี้เลย อ่าเกียร์รอบเร็วนะคะคันนี้ อ่าสังเกตง่ายๆค่ะดูตรงนี้ก็จะมีหัวน็อตนะคะอ่าแต่ถ้าไม่มีหัวน็อตก็จะเป็นเกียร์รอบช้าค่ะ อ่าดูได้นะคะเครื่องยนต์ สวยมากค่ะลูกค้าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ สี่สูบนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะคะตัวเทอร์โบคอมมันเร็วเนาะตัวนี้ฝาเครื่องสีแดง เจ โอ ห้า อี นะคะลูกค้าไม่ใช่ ห้า ดี ตัวนี้จะตรงสเปคบ้านเราเลยตัวใหม่เลยนะคะลูกค้า ตัวใหม่เลยดูได้ค่ะ ขนาดตอนที่ยังไม่ล้างนะคะตอนที่ป๋ายังไม่ได้ฉีดน้ำล้างเนาะสภาพเครื่องที่มาโห ไม่ต้องพูดถึงเลยดูได้นะคะ ใหม่มากสวยมากค่ะสดมาก โค้ดคาซี เอฟ ซี เก้า นะคะ คาซีโนของแท้เลย ตายหัวเก๋งค่ะ สดจริงๆค่ะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ สดมากค่ะ ชุดเบาะนะคะยังสวยอยู่เลย อันนี้ซักเอาก็ได้นะคะตัวนี้แต่ว่าฝั่ง คนขับก็จะชำรุดนะคะตรงมุมตรงมุมนะคะ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้นะคะอันนี้เราลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเนาะเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้เลยนะคะตรงไหนที่ยังเอ่อไม่สวยหรือว่ามีตำหนิเนาะเราดูแลให้นะคะเอ่อเหมือนตามที่แม่ค้าบอกเลยว่าแนะนำให้ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่สนใจจริงๆนะคะมาดูตัวจริงได้เลยมาติชมกันได้มาพูดคุยกันได้เลยนะคะที่อู่ของเราคือเอ่อเราคุยง่ายเนาะ เราคุยง่ายนะคะ อ่านี่เลยคอนโซลด้านหน้ามาครบค่ะ ของก็คือยังเต็มหน้ารถเลยนะคะยังไม่ได้เก็บของลงเลย คอนโซลก็คือเป็นสีดำหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะตัวพื้นค่ะสีดำ อ่าชุดนี้สีดำหมดเลยอ่านี้แตกนะคะเรามีของใหม่เปลี่ยนให้อยู่แล้วค่ะ เปลี่ยนให้เลยมีจอมาด้วยจอเดิม หลังคาค่ะ ก็สภาพที่มาเนาะถือว่าใช้ได้นะคะเพราะว่าลูกค้าต้องเข้าใจว่าเป็นรถเก่าจากญี่ปุ่นนะคะ อ่าแล้วก็มาบิ้วใหม่บ้านเรา ตรงไหนที่ยังไม่สวยหรือว่ายังไม่ถูกใจก็ติชมกันได้ ราคานะคะคันนี้เปิดไว้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะคะ เอ่อรุ่นนี้จะแพงกว่า เจ โอ ห้า ดี อยู่แล้วค่ะลูกค้าแถมณตอนนี้นะคะแม่ค้าขอแจ้งก่อนเลยว่ารถนะคะ ปีเปิลปี รถนะคะตอนนี้คือแพงมากเลยนะคะเออไอคาเบียเบีย รถแพงค่ะรถขึ้นราคาจากเดิมนะคะหลายหมื่นอยู่เหมือนกันค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะอู่ไหนมีรถมาขายอ่าก็ถือว่าโชคดีมากค่ะเพราะว่ารถหายากมากค่ะแล้วก็ราคาแพงเอ่อขึ้นจากเดิมหลายบาทเลยอ่าอันนี้เราก็ของเราก็คืออู่ใหญ่เนาะเราต้องมีรถมามาเรื่อยค่ะมาเกือบทุกวันหรือทุกอาทิตย์นะคะให้ เอฟ ซี ได้เลือกได้ชมกันเนาะ ถามว่าราคานี้ลดให้ได้ไหมต้องมาคุยกันถ้าลูกค้าเอาแต่งเต็มหรือสเปคกระบะใหญ่นะคะก็ค่อยว่ากันหรือจะไม่แต่งเลยสเปคอู่อ่าอันนี้แม่ค้าลดให้อยู่แล้วนะคะทุกคัน อ่าแม่ค้าคุยง่ายนะคะ เบอร์โทรอู่ค่ะศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้าค่ะอีกหนึ่งเบอร์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันซื้อผ่านธกสได้ทุกคันนะคะหรือ เอฟ ซี อยากตัดสดเลยได้เหมือนกันค่ะชุดแต่งนะคะไม่มีมาเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะหัวเดิมสีขาวค่ะขาวล้วนเลยแต่ถามว่า สภาพที่มา รวมๆลูกค้าดูได้เลยแม่ค้าให้แบบ ดู รวมๆได้เลยนะคะเนาะอันนี้เราก็ไม่อยากแบบ พูดเยอะเนาะให้ดูได้เลยอันนี้ค่ะขากระจกก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นตัวท็อปค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าทุกคันเลย รุ่นใหม่กว่า เจ โอ ห้า ดี นะคะ ตัวใหม่เลยตัวนี้ เสียงเครื่องค่ะเลขไมล์ก็ห้าแสนกว่ากิโลนะคะ มาดูได้ค่ะ นี่ไม่มีท่อพักมานะคะ รถยังไม่ได้รีแมปใหม่ด้วยนะคะ อู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขค่ะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวยมากค่ะคันนี้น่าจับจองมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมอีกคันค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ